สวัสดีครับถอยท่อซิ่งครับพี่น้อง วีโก้ อ่า ออกค่ายไปได้สีครับพี่น้องโกโก้ สวยงามเลยทีเดียว รถคล้องซิ่งนะครับ อุดหนุนของสิ่งน้ำหน่วยหนึ่งครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม อุดหนุนของสิ่งเสียโอ ไส้พ่นพี่บุญครับพี่น้องอุดหนุนของสิ่งเรา ผู้ใดสนใจของสิ่งกับพละ พี่บูลครับอำเภอไซมูลรถเสียโอนะครับผมติดต่อกันได้ครับ อำเภอไซมูล พี่บูลอำเภอไซมูลแม่นบ่
ตำบลไชม่วนครับ
ตำบลไซมูลครับพี่น้องติดต่อเราได้ครับ การคล้องไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อ่าเรามาจัดทอออกถ่ายไปได้สีเอาสตาร์ทบักละ จัด ท่อออกท้ายไปได้สี ดังมวนบ่ ดังมวนบ่ครับ ส่งงานนะครับก็ออกถ่ายไปได้